เฮ้ย สนุกพอหรือยังล่ะ เหมียวเหมียว อาณาจักรเทียนจงเป็นที่แห่งความสงบสุขร่มเย็น ไม่มีภัยคุกคามใดๆแล้วก็ไม่มีอันตรายที่จะทำให้ถึงแก่ชีวิตด้วย เจ้าทำตัวโง่เง่าก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากเซียวจิวเอ๋อออกจากอาณาจักรเทียนจงไปแล้ว และเจ้ายังทำตัวโง่เง่าอย่างนี้ต่อไปก็มีแต่จะเป็นตัวถ่วงให้เซียวจิวเอ๋อ เหมียว ที่นี่ไม่มีใครสามารถค้นพบสายเลือดพยัคฆ์ขาวของเจ้าได้ แต่ออกจากที่แห่งนี้ไปสวรรค์ทั้งเก้าชั้นชั้นบนชั้นกลางชั้นล่าง เจ้าไม่รู้หรือว่าเจ้าจะนำความวุ่นวายมาให้เสี่ยวจิวเอ๋อยังไงบ้างนะ แต่แมวโง่เง่าตัวนี้พูดไม่รู้เรื่องไม่ยอมฝึกตบะให้สูงขึ้นแล้วก็ ต่อให้ต้องใช้วิธีการใดๆข้าก็จะทำให้เจ้าไม่อาจอยู่ข้างกายเสี่ยวอูได้อีกตลอดไป ไม่อยากฟังคำของเจ้า อย่างมากถ้ามีอันตรายข้ากลับไปอยู่ในสร้อยข้อมือได้ คนพวกนั้นก็ไม่มีทางค้นพบข้าแล้วนี่ แต่ว่าในพื้นที่ของสร้อยข้อมือนั่นมีเพียงสิ่งของของเจ้านายที่นั่นไม่มีการลูบการกอดแล้วก็การหอมจากเจ้านาย เหมียว เหงามากเลย เหมียว เฮ้ย หรือว่าฆ่ามันไปก็สิ้นเรื่องแล้ว เฮ้ยไม่ได้ เพื่อเสี่ยวจิวเอ๋อแล้วอดทนอีกหน่อยก็แล้วกันฟุบ ถ้าแต่ก่อนได้เจอเสือโง่เง่าเช่นเจ้าก็คงจะกลายเป็นพรมหนังเสือรองใต้เท้าของข้าไปตั้งนานแล้ว ไม่รู้ว่าเสี่ยวจิวเอ๋อชอบอะไรในตัวเจ้ากันแน่ เหมียว ข้าน่ารักไงขนนิ่มไงข้ายังมีอุ้งเท้าที่น่ารักอีกด้วยนะ เฮ้ยความมีผลขาดสะบั้นแล้ว ชิ ข้าใจโอกาสเจ้าหนึ่งครั้ง ถ้าคืนนี้ฝึกการสืบทอดของหงแดงจนเป็นได้พรุ่งนี้ก็จะปล่อยเจ้ากลับไป หากไม่เช่นนั้นเจ้าเดาว่าเสี่ยวจิวเอ๋อจะชอบแมวหรือชอบพยัคฆ์ขาวกัน ฮะ วันถัดมา เจ้านาย เสี่ยวอู่เจ้าเป็นอะไรไป เหมียว เจ้าทำได้ยังไงนะ ข้าบอกกับมันให้มันเชื่อฟังนะ ให้เสี่ยวอู่เชื่อฟังเสี่ยวอู่เชื่อฟังมากๆเลยนะ เฮ้ยช่างเถอะ เสี่ยวจิวเอ๋อข้าเจอไข่กระดูกของหยกลิงเองหนึ่งอีกไม่กี่วันก็ใกล้จะถือกำเนิดแล้ว หากพวกเจ้ากับเสี่ยวอู่กินไข่กระดูกของหยกหลิงไปแล้วต่างก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่คาดฝัน ไข่กระดูกของหยกหลิงเหรอ อยู่ในเขาผู้วางนี้นะเหรอ ไขกระดูกของหยกหลิงเป็นของล้ำค่าในปัตตภีเป็นแก่นสำคัญของหุบเขาโดยค่อยๆหลอมรวมกันเป็นรูปร่างท่ามกลางวันเวลาของปัตตภี การก่อตัวของไขกระดูกหยกหลิงหายากนะอย่างน้อยๆก็เป็นร้อยปีอย่างมากแล้วก็เป็นพันปี อีกทั้งก่อนที่ไขกระดูกของหยกหลิงจะถือกำเนิดบนโลกก็ไม่มีใครพบร่องรอยของมันได้ เมื่อถือกำเนิดบนโลกก็ก่อให้เกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดขึ้นพอถึงเวลานั้นจะนำพามาซึ่งการแย่งชิงพลังอำนาจจากทุกสารทิศ นี่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติแท้ๆ หากได้รับไขกระดูกของหยกหลิงมากินสมรรถภาพทางกายก็จะยกระดับสูงขึ้นไปอีกขั้น สำหรับเสี่ยวอูที่เป็นสัตว์อย่างนี้ก็มีข้อดีมากเช่นกัน จากตรงนี้ไปต้องเดินทางสามวันอีกตั้งอยู่ส่วนลึกที่สุดในภูเขาผู้หวังด้วยพอดีอยู่ที่ริมทะเลสาบนี้ ไขกระดูกของหยกหลิงจะถือกำเนิดตอนไหนเหรอ อย่างเร็วก็สามวันอย่างช้าก็ห้าวัน สามวันเหรอ ข้าจะแจ้งให้พวกหยุนเฉียวเดินทางเดี๋ยวนี้เลยไปตามหาไขกระดูกของหยกหลิงกัน เมียว ได้ ฟุบ เจ้าคงไม่ได้ไปด้วยสินะ เสี่ยวจิวเอ๋อไม่อยากให้ข้าไปด้วยเหรอ ใช้งานเสร็จก็ทิ้งเสี่ยวจิวเอ๋อโหดร้ายจังเลยเนอะ ข้าแค่ชอบโกงด้วยตัวเองไม่ชอบให้คนอื่นมาช่วยข้าโกงนะ โกงเหรอ สรุปสั้นๆว่าถ้าเกิดเจ้าไปด้วยพอลงมือขึ้นมาก็ไม่เร้าใจนะสิ แต่ถ้าเจ้าอยากจะไปชมเรื่องสนุกก็ได้นะแต่ห้ามยื่นมือเข้ามาแทรกมิเช่นนั้น <laughs> รู้จุดจบของเฟิงเจียนฉีใช่ไหม นี่เสี่ยวจิวเอ๋อขู่ข้าอยู่เหรอหรือจะทำลายความสุขในอนาคตของตัวเองกัน ฮะความสุขในอนาคตน่ะเหรอเจ้าเป็นคนให้หรือไม่ก็ยังไม่แน่เลย เป็นข้าแน่นอนต้องเป็นข้าโอ๊ย หากเสี่ยวจิวเอ๋อชอบผู้ชายคนอื่นข้าก็จะทำให้มันกลายเป็นขันทีเหมือนเฟิงเจียนฉีอย่างนั้นเลย ทำให้เจ้าหมาได้เพียงแต่ข้า ปีศาจร้ายก็คือปีศาจร้ายจริงๆวิธีธรรมดาธรรมดาขู่เขาไม่ได้แฮะ อย่ามัวเสียเวลาเลยข้าต้องรีบเดินทางแล้ว ให้ข้าอุ้มเสี่ยวจิวเอ๋อบินไปวันนี้ก็สามารถไปถึงได้เลย อุ้มข้าเหรอ เออเออเจ้าสามารถอุ้มพวกเราทั้งสี่คนกับแมวอีกตัวหนึ่งไปได้ด้วยเหรอ ข้าก็จะตกลง หลิงยวนข้าสวยไม่พอเหรอฮะ เออ <coughs> เจ้าเจ้านายเออแต่เมื่อครู่ท่านพูดว่าอะไรนะ ตั้งที่แต่ก่อนเสี่ยวจิวเอ๋อมองใบหน้าของข้าก็ก้าวขาไม่ออก ไม่นึกเลยว่าตอนนี้นางต้องการให้ข้าอุ้มคนอื่นด้วยหรือว่าข้าไม่พอจะดึงดูดเสี่ยวจิวเอ๋อนะ เห็นทีว่าข้าต้องเปลี่ยนวิธีซะแล้ว ฮะ ไม่นึกเลยว่าจวินจิ๋วจะยังอยู่ดีอยู่ บ้าจริง มือสังหารหมาป่าละมอบที่ลอบฆ่าจวินจิ๋วเมื่อไม่กี่วันก่อน ก็ไม่มีข่าวคราวออกมา ดูท่าทางถูกจวินจิ๋วคนพวกนี้ฆ่าทิ้งซะแล้ว แม้ว่าจะไม่กล้าเชื่อว่านางจะมีความสามารถนี้ แต่ข้าก็ต้องคิดหาวิธีเพื่อฆ่าจวินจิ๋วในภูเขาผู้หวังให้จนได้ อีกอย่างเหอจงก็ไม่ได้ส่งข่าวมาบอกว่าเจ้าสำนักซิวเอ๋อป่วยจนล้มไปแล้ว แผนการในสำนักเทียนจงได้เริ่มดำเนินการแล้ว เฮ้ย ข้าจะแพ้อยู่ที่นี่ไม่ได้จะให้นางออกไปแย่งรายชื่อผู้ชนะกับข้าไม่ได้ ลั่วเหมย เอามี่วาพวกเจ้าสองคนตามไปด้วย อย่าตามให้ใกล้เกินไปล่ะ จวินจิ๋วเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก พวกเราไม่อยากให้นางรู้ตัวได้ ตามอยู่ห่างๆดูว่าพวกเขาจะไปที่ไหนกัน ได้ขอรับศิษย์พี่ยุนเสวีย ถึงแล้ว นี่คือทะเลสาบแห่งหนึ่ง แม่นางจวินพวกเรามาทำอะไรที่นี่เหรอ
จวินยุนเสี่ยวก็คือคนขี้กาก ค่ะพี่จะมาแย่งของล้ำค่าของเจ้านายได้ที่ไหนกัน
แต่เจ้าก็พูดไม่ผิดนะจวินยุนเสี่ยวขัดหูขัดตามาก นางอยู่ที่นี่ทำให้ข้ารู้สึกขัดใจมากเลย ไปก่อนที่สิ่งล้ำค่าจะออกมาพวกเราก็ไปเตรียมตัวกันหน่อยละ หืม พวกเจ้าแน่ใจนะว่าพวกจวินจิ๋วอยู่ตรงข้ามทะเลสาบนะ แน่ใจศิษย์พี่ยุนเสี่ยว พวกเราเห็นกับตาพวกเขาไปที่นั่น ตอนนั้นฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้ว พวกเขาต้องไม่มุ่งหน้าบุกเข้าไปตอนกลางคืนอีกแน่ เดินอยู่ในภูเขาผู้หวังตอนกลางคืน เป็นการเดินหาที่ตายเองชัดๆ แต่ว่าแม้แต่แสงไฟสักนิดข้าก็ยังไม่เห็นเลย นี่มันปกติเหรอ ศิษย์พี่ยุนเสีย ไม่ต้องกังวลไป ที่พวกเขาไม่จุดไฟก็ไม่ใช่ว่ากลัวจะเป็นจุดสนใจเหมือนอย่างพวกเราหรอกหรือ นี่หมายความว่าพวกเขาต้องทำเรื่องอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอยู่แน่เลย จริงเหรอ ถ้าพวกเขากำลังทำเรื่องอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอยู่จริงๆแล้วก็นะ พวกเราจะหลักฐานมาให้ได้ ก็จะไล่จวินจิ๋วใส่ออกไปจากสำนักเทียนจงได้ละ แน่นอนว่าจวินจิ๋วจะใส่ออกไป หรือไม่ไปนั้นในท้ายที่สุดแล้วข้าก็จะต้องฆ่านางให้ได้ ฟิง <coughs> แย่แล้ว มีคนบุก ระวัง ฟุบ อะไรนะ อย่าตกใจไป ทุกคนมาอยู่รวมกัน อย่าแยกกันล่ะ ใครหน้าไหนบังอาจมากล้าบุกรุกพวกเรานะ จวินยุนเสี่ยวทำให้รอนานแล้ว ก็เป็นวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ วันมะรืน ที่นี่จะมีของหนึ่งปรากฏออกมา พวกเราก็มาเพื่อมัน สิ่งของ เป็นของล้ำค่าเหรอ ถูกต้อง แต่ว่าจวินจิ๋ว เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าที่นี่จะมีของล้ำค่าปรากฏออกมาแน่ๆนะ อีกอย่างสามวันก่อนพวกเราอยู่ในป่าลึกอยู่เลย ก็ไม่มีทางได้ยินข่าวคราวที่เกี่ยวข้องใดๆเลยนี่นะ
ท่านอาจารย์บอกข้ามานะ
ท่านอาจารย์จวินจิ๋ว เจ้ามีท่านอาจารย์ด้วยเหรอ เช่นนั้นแล้วท่านอาจารย์ของเจ้าต้องเก่งกาจแน่ๆเลย สามารถเป็นท่านอาจารย์ของจวินจิ๋วได้เช่นนั้น ต้องเป็นคนเจ๋งสุดๆ ความสามารถน่าทึ่งแน่ๆเลย
เก่งกาจเหรอ ก็เก่งกาจจริงๆนั่นแหละ ฟีด เจ้านายทำไมเหรอ
จวินยุนเสี่ยวอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง อะไรนะ
จวินยุนเสี่ยวก็อยู่แถวนี้ นางก็รู้ข่าวว่าที่นี่จะมีการถือกำเนิดสิ่งของล้ำค่าด้วยเหรอ เมียว เจ้านายพวกเราไปจัดการกับจวินยุนเสี่ยวเลยเถอะ มิเช่นนั้นเมื่อไขกระดูกหยกของหลิงปรากฏออกมาแล้ว นางก็ต้องมาแย่งพวกเราแน่
ๆ นางแย่งไปไม่ได้หรอกนะ
เมียว นั่นน่ะสินะเมียว
ตายซะเถอะ เฮ้ย ฟิวตูม เป็นไปได้ยังไงจวินจิ๋วเจอพวกเราได้ยังไงเนี่ย ทุกคนลุยพร้อมกัน ฆ่าจวินจิ๋วซะ อะไรกัน ปัง ฟุบ อ่า เอ๊ะ สิสิน้องยุนเสวีย เออเราทุบพวกเขาไม่ได้ รีบหนีเร็ว ฟิว เอ๊ะ สิทธิ์น้องยุนเสวีย เจ้านิ่งอยู่ทำไมอีก พวกเรารีบออกไป สิทธิ์น้องยุนเสีย สิทธิ์พี่สิรบกวนพี่ช่วยข้าขวางพวกเขาไว้ก่อน ชั่วพวก แย่แล้วแย่แล้วจวินจิ๋วรู้ยังไงว่าข้าอยู่ที่นี่นะ ฟุบ ปักฟุบ อ้ายโครม จวินยุนเสีย เจ้าไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆนะ หมาป่าละโมบนั่นเจ้าเป็นคนหามาใช่ไหม อะไรนะ พี่จวินนี่เป็นเรื่องจริงเหรอ ใช่แล้ว จวินจิ๋ว ถอย ฟุบ แม่นางจวินแม่นางจวินไม่เป็นอะไรใช่ไหมจวินจิ๋วเจ้ายังไหวอยู่ไหม พวกเจ้าคนอื่นเป็นอะไรกันไหม ข้ายังไหวอยู่ <laughs> พี่จิ๋วล่ะ ไม่ยอมให้ข้ามาและสถานการณ์แบบนี้ตัวเองจะทำได้ยังไง
รู้สึกเหมือนกำลังจะบอกว่าข้าดูแลตัวเองไม่ได้
ฟุบ แม่นางจวินพี่จิ๋ว
วางใจได้ข้าไม่เป็นอะไร
จวินนุนเสี่ยวหนีไปแล้ว เสี่ยวจิ๋วเอ๋อให้ข้านางเลยไหมหานางเจอได้เหรอ ได้งั้น ปังบูม อาณาจักรไปลี
ว้าวรีบดูนั่นสิ
นั่นมันกำเนิดสมบัติล้ำค่านี่ ทางนั้นภูเขาผู้วางรีบไป อาณาจักรช่างอี้ อย่าให้คนอื่นแย่งโอกาสนี้ไปได้ รีบไป สำนักเจียนจงนั่นมัน กำเนิดสมบัติล้ำค่าเลย พอมีสมบัติล้ำค่ากำเนิดขึ้นก็จะมีคนไม่น้อยรีบไปแย่งกันเสี่ยวจิ๋วอยู่ที่นั่นจะปลอดภัยไหมนะ แต่ว่าไม่ได้ข้าต้องรีบไปปกป้องเสี่ยวจิ๋วเอ๋อ เดี๋ยวนะ ห้องเจ้าสำนัก ในภูเขาผู้วางมีสมบัติล้ำค่ากำเนิดขึ้นข้าเป็นห่วงเสี่ยวจิ๋วเอ๋อจึงจำเป็นต้องไปดูด้วยตาตัวเองสักหน่อย แต่สถานการณ์ตอนนี้ของเจ้า เอ้ยข้าเคยเตือนเจ้าแล้วว่าต้องระวังเอ๋อจงนะ ถ้าไม่ใช่เพราะตอนนั้นให้ยาลูกกลอนของเสี่ยวจิ๋วเอ๋อกับเจ้าไปก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ผลจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ทำได้แค่รอเสี่ยวจิ๋วเอ๋อกลับมาถอนพิษให้เจ้าแล้ว ดูเจ้าสำนักหลัวไว้ตลอดเวลาให้ดีนะเรื่องงานการกินทั้งหมดพวกเจ้าเป็นคนรับผิดชอบ น้อมรับคำสั่ง ไม่อนุญาตให้ใครเข้าใกล้ทั้งนั้น
ไขกระดูกของหยกหลินกำเนิดแล้ว